หนังสือเสียงสารคดี สามทศวรรษสายน้ำและความทรงจำ เขียนโดย ธีรภาพโลหิตกุล เรื่อง กระบี่อยู่ที่ใจในวิถีแห่งชาวน้ำเว้ ตอนที่สอง ในสมัยกษัตริย์ราชวงศ์เหวียนพระองค์หนึ่ง เมื่อสักร้อยปีมาแล้ว หนุ่มสายเลือดหวานคนหนึ่ง เกิดได้ร่ำเรียนและมีสติปัญญาเฉียบแหลม ไปสอบแข่งขันเป็นขุนนาง จนได้เป็นถึงอำมาตย์ กลายเป็นชาวน้ำที่มีประวัติศาสตร์เวียดนามบันทึกไว้ว่า อำมาตย์ดักวันเทือง ลูกชาวน้ำท่านนี้แหละที่มีคุณูปการต่อแผ่นดิน และต่อบรรพชนชาวน้ำ ด้วยการทูลขอต่อพระมหากษัตริย์เว้ ให้ทรงยอมรับชาวน้ำเป็นพสกนิกรใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร และมีสิทธิทัดเทียมกับไพร่ฟ้าชาวเว้ทั่วไป ส่งผลให้มีพระบรมราชโองการตั้งตำบลของชาวน้ำขึ้น ชื่อว่า ตำบลหว่องหยี แปลว่า ตำบลลูกแม่น้ำ มีพื้นที่ครอบคลุมไปตามความยาวของแม่น้ำหอม ที่มีชาวน้ำจอดเรืออาศัยอยู่ ดักวันเทืองจึงถือเป็นวีรชนชาวน้ำ ระดับอำมาตย์คนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์เวียดนาม จะว่าไปแล้ว พวกวานเขาก็อยู่ของเขาอย่างนี้มานานแล้ว แต่คนเวียดนามบนบกเห็นว่ากินอยู่ไม่เหมือนกับตัวเอง เลยจัดเขาไว้อีกวรรณะหนึ่ง รัฐบาลเวียดนามหลายยุคพยายามชักชวนให้พวกวานขึ้นมาอยู่เสียบนบก ถึงขั้นตั้งนิคมเกษตรกรรมให้อยู่กันโดยเฉพาะ แรกๆก็ขึ้นมาอยู่กันดี นานวันเข้าก็ทยอยกลับลงไปหาอยู่หากินในเรือกลางน้ำเหมือนเดิม เหตุผลสำคัญคือรากเหง้าของชาวน้ำคืออยู่กับน้ำ จะให้หันไปจับจอบจับเสียม ปลูกผักบุ้งแตงกวาก็ไม่เข้าที่เข้าทาง เพราะทำไม่เป็น ไม่คล่อง เหมือนเหวี่ยงแหหรือจ้ำพาย จะมีบางคนอยู่บนบกได้ ก็ไปเป็นคนถีบสามล้อ หรือทำงานเย็บปักไปโน่น แต่ส่วนใหญ่ยังปักหลักอยู่ในลำน้ำหอม หรือทรงเฮืองเหมือนเดิม มีข้อวิเคราะห์ว่าพวกหวานนั้นลืมตาขึ้นดูโลก ก็เป็นโลกที่โคลงเคลงของลำเรือ กินนอนก็โคลงเคลงอยู่ในเรือ มันโยกไปเยกมา เหมือนมีคนไกวเปให้อยู่ตลอดเวลา แล้วอยู่ในแม่น้ำก็ออกจะเย็นสบายเหมือนติดแอร์ธรรมชาติ วันดีคืนดีจะให้ขึ้นมากินนอนบนดินนิ่งๆแข็งๆแถมร้อนอบอ้าวใครจะไปทนได้ จับขึ้นบนบกได้ไม่นานก็พากันเผ่นกลับไปอยู่ในเรือเท่านั้น ดูเหมือนว่ารัฐบาลเวียดนามที่ผ่านมาจะหนักใจพวกหว่านอยู่เหมือนกัน คล้ายๆนายอำเภอมองชาวเขาว่าล้าหลัง ละครน้ำเน่าบทนี้แทบก๊อปปี้ไปใช้เหมือนกันหมดในประเทศที่มีชนกลุ่มน้อยเป็นชนต่างวัฒนธรรมหรือที่มีคนกลุ่มใหญ่เป็นคนยากจน มิได้หมายความว่าจะปฏิเสธการพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวน้ำ กลับเห็นว่าหน้าที่การให้การศึกษาเรียนรู้ให้พวกเขาได้ทันโลกทันคน ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบและรู้จักรักษาสุขอนามัยพื้นฐานของตนเองได้เป็นภารกิจที่รัฐพึงกระทำ แต่ไม่ใช่ไปบังคับให้เขาเปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนวิถีชีวิตกระทั่งภาษาพูดไปจากรากเดิมของพวกเขาเอง ข้าพเจ้าประทับใจยิ่งนักเมื่อยามล่องเรือไปทักทายใกล้ชิดกับชาวน้ำ พวกเขาจะโบกมือให้ด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ไม่ใช่โบกพอเป็นพิธี และข้าพเจ้ายังจดจำฝังใจกับภาษิตเวียดนามที่ว่า ยามราตรีอันมืดมิด บ้านหลังคามุงกระเบื้อง ไม่ต่างอะไรกับหลังคามุงแฝกฉันใด หลังคาเรือที่ไหวโอนของชาวเรือผู้ยากไร้ ก็เป็นสวรรค์วิมานได้เท่าๆกับหลังคาคฤหาสน์มหาเศรษฐีฉันนั้น แล้วข้าพเจ้าก็ยังจำคติที่เพื่อนชาวเวียดนามสอนให้ยึดมั่นไว้ในยามที่ถูกข้ารัฐการบางคนขู่อย่างนิ่มนวลให้จ่ายเงินใต้โต๊ะเพื่อแลกกับใบอนุญาตให้เข้าหรือออกจากเมืองนั้นได้ ทั้งๆที่ข้าพเจ้าได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลแล้ว ทั้งยังชำระค่าธรรมเนียมให้ไปตามระเบียบแล้วด้วย แต่เพื่อนบอกให้ข้าพเจ้าท่องไว้ให้ขึ้นใจว่า จะข้ามฝั่งต้องนอบน้อมต่อคนเรือ ตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้ว คืออาชีพหนึ่งที่ชาวน้ำผูกขาดทำอยู่กลุ่มเดียว คืออาชีพแจวเรือรับจ้าง ฉะนั้นแม้คนบนบกจะถือพวกหว่านเป็นคนอับโชค ไม่พึงคบหาสมาคม แต่อย่ามาลงเรือข้ามฟากเข้าสักวันหนึ่งก็แล้วกัน หมายเหตุ ปัจจุบันชาวน้ำหรือหว่าน ถูกอพยพขึ้นมาอยู่บนบกหมดแล้ว จึงไม่มีชุมชนชาวน้ำในลำน้ำหอมอีกต่อไป เรื่องราวของชาวน้ำกลายเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของสังคมเวียดนาม จบเรื่องกระบี่อยู่ที่ใจในวิถีแห่งชาวน้ำเว้